สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้านี่ จับปลาเด้อจ้า ในสระ ในข้างเฮือนเด้อจ้านี่ อุ้ย สองโต พี่น้อง มาลุ้นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ มันบกเหมิดนี่พี่น้อง
สูบข้าวโพด
เออ
สูบข้าวโพดมาเลย
จ้า อันนี้น้อง อันนี้นะบ่าวจูด อันนี้ยังสูบหกข้าวโพดเด้อจ้าเด้อนี่ หมานหมาน อุ้ย พี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้องมา ตาทองเอ้ย ตาทอง อาด พี่น้อง มีแต่ต้นใหญ่ๆ งามๆ เอ้ย ลงมาซอยกันตินั่น เอื้อ <laughs> เทื่อละสอง เทื่อละสามเลยจ้าเด้อ นั่น เต้นออกเลยนะบ่าวน้อมนั่น พี่น้อง มา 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 มาลุ้นเบิ่ง อาด พี่น้อง มีแต่ต้นใหญ่ๆ มา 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 พี่น้อง มา มาจับ เออ หมาน หมาน นี่ เบิ่ง เบิ่ง พี่น้อง เบิ่ง ไหน เออ ปลาดุกตัวใหญ่ๆ พี่น้อง นั่น
ปลาดุก ปลาดุก
บกแล้ว
แขนน้ำ โอ้ แขน
มา มา มาลุ้นเบิ่ง สิได้พอ 2 ปีบ่พี่น้อง บกหมดเลย
ปลามันอยากกินปูแล้วมัน
ตัวอ้วนเนาะ นั่น เออ แม่ปลาเข็ง พุ่น ไปหยอกกันหยังเนาะพุ่น
อ๋อ มันเข้าฮู
นะ
เออ มันมีฮู มันเข้าอยู่ในฮู
<laughs> พุ่นที เอา เอา
โอ้ ปลาดุกใหญ่คน
เออ
โอ้ ปลาดุกเลี้ยงอะไร
นะ ตัวใหญ่บ่เฒ่า
โอ้ย เข้าไปไหนล่ะ
โอ้ย พี่น้อง น้อง มีแต่ต้นใหญ่ๆ มันมีโป่งเด้อพี่น้องเด้อ เออ
ครับ
อ้าว ตาทอง
จับปลาได้พี่น้อง
<laughs> ตาทองลงมาลุย เออ มาลุ้นซอยกัน อันนี้มาจับซอยกันละเด้อจ้าเด้อ ในสาข้างเฮือนยายนี่แหละ ว่าสิถม นะว่าน้องว่าสิถมอยู่จ้า ไอ้เถาเบิ่งรอเบิ่งเหมือน ปีนี้เบิ่งสิได้ถมบ่ มันอยู่ไกลเฮือน วันนี้ลูกสาวว่าผิดว่าถืก ยืดอยู่พุ่น
เข้าไปข้างใน โอ้ ปลาค่อมีแต่บักใหญ่เลยว่ะ
นะ มันบืดขึ้นมาตายสองโตพี่น้อง
นั่นๆๆ
มันบก
หัวมันเนี่ยนะ
เออ เอา เขา
พอมีตัวงามมันได้กินโป่ง โอ้ย โอ้ย มันแต่อันนี้ยาก
มันเต้นออกสิ
บ่ ข่อยพลาดไป โอ้ย
พี่น้องคิดตรง
มันนี่นี่
มันโลมแฮง
ใครสิมาเอาไปล้างนี่
อันนี้ เออ
เต้นก็ไปเต้นมื้อนี้เนาะ
นี่ เอื้อเนี่ย เออ
เออ ดูไว้ดี
นะ มันโลมเด้ เอา เอา จับปลาสองมือ มันอยู่จับได้ที่เท้าอะ
สองมือ ตัวบ่จับสองมือ
<laughs> นี่ อ๋อ โซ่ เออ แกมา เจ้าแกมาก่อน เว้ย พี่น้อง นี่ อุ้ย ปาด พี่น้อง หอยเชอรี่
เก็บใส่หลายหน่วยแล้ว หอยเชอรี่เอามาปล่อย
เห็นบ่ เห็นบ่ พี่น้อง
มันเนี่ย
อ๋อ เจ้าลุยมา ปาด ปลาดุกยักษ์ เอ้า ลาบแซ่บๆ เอ้า ทิม เอ้ย
2 ปีวะเนี่ยพี่น้องเอ้ย จับอยู่วะ
2 ปีนี่จังได้สูบเทื่อนึงเด้อจ้านี่
เอาไปใส่
อุ้ย เออ นั่น
ให้เราโยนบ่หอยมา หอยเน่าหามึง
เออ
เบิ่งตัวปลา
เบิ่งตัวปลา เออ ปะนี่แหละปลา มันอยู่ในโป่ง มันยังอ้วนๆเลยแหละพี่อ้าย
หอยาเฮาเด้อนั่นน่ะ ครับเนี่ยปลามันอยู่ในโป่ง
ปลามันอยู่ในโป่งมันเลยตัวอ้วน เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เบิ่งใกล้ๆเด้อนั่น เออ
โอ้ย รวมนั่นนี่
เออ เอา เออ ปลาดุกยักษ์นั่นน่ะ ปลาด
บ่เห็นพ่อโต
เออ เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เอาพี่น้อง เออ มา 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 มาเด้อพี่น้อง มีแต่เจ้าใหญ่ๆงามๆ โอ้ย เนี่ย นั่น ปาด พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆเด้อ เออ
โอ้โห หมูว่าเจ๋งอะเสียมึง
มา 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 พี่น้อง อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย อยู่เมือง เออ มาแบกไปกินเด้อ ปาด <laughs> อุ้ย
รู้ได้ไง
ยังวะ โอ้ จักปีจ้าละ เจ้าว่านี่เจ้าค่อยได้สูบนี่
2 ปีเข้า
2 ปีเข้านี่ สูบใส่ข้าวโพดเด้อจ้าเด้อ
ข้าวเต้าอบ โอ้โห ที่ทอละเนาะ
เอาแท้พี่อ้าย
เมื่อไหร่พี่ใหญ่ เบิดตัว
กบเด้บ่มีพ่อโตเนาะกบใหญ่ พี่น้องเอ้ยมีตัวใหญ่ๆงามๆ เอาไห้ นี่ เอ้ย หมานหมาน มันแห้ง
หลายมือละตัวหลายมือละเขาเจ็บ
เอาไปลาบเด้อพี่อ้าย เออ ตัวหนึ่งเด้อจ่าเด้อ ตาทองได้กบตัวหนึ่ง รุ่นต่อเอออ้าย
เอารถมาส่งเอียนขึ้นนี่
<laughs> เดี๋ยวได้พี่อ้าย ไห้ เห็นบ่น่ะเอาขึ้นไปแล้ว ง่ายกบนะพี่อ้าย เอาขึ้นมาแล้ว
ที่หน่อยเหรอ ก็นี่ไง
<laughs> เนาะหนึ่งโต
มีดีๆเลยเนี่ยเอามาถิ่ม
สองโตมีดีๆว่ะ สองโตสามโต เอาปลาดุกเอาปลาคอไว้จะปลาคอ ได้นอนพี่อ้าย
มันส้มมันกบอยู่หน่อย
นะ นี่
แต่พอมันเป็นหัวจังหวะ
ที่
มันแห้ง มันสิเห็น
นะ ของหนึ่งมันอยู่ในไงหรืออยู่ในหยังล่ะเฒ่า มันเป็นไงอยู่นะ
เปิดออกเลยเนาะ ดึงสิมันก็เปิดปุ๊บมันก็เปิดปวด มันแขนเราดิหอมัน
นี่
ไหน เอาน้ำใส่อีกเบิ่งเถอะ ไหจะลงทางใด
ไหนได้เกิบอยู่นี่ เกิบ
นั่น วาง
ปลาดุกใหญ่
ปลาดุกตัวนี้มันตอดบ่เจ็บดอก มันเป็นปลาเลี้ยง
เออ
เออ เออ สาแหน่มัน อันนั้น
แล้วพี่น้อง สูบใส่ข้าวโพด น้ำบกเลย เลิกบ่
เลิกว่า
มาล้างตู้
ขนาดสั้นมันได้นี่
นะ
สั้นมัน
ใส่ปลาดุกไว้ นะ เว้ย เออ ปลาดุกยักษ์ สาม อุ้ย ปลา 2 ปีเนาะพี่น้อง สี่ ห้าโต สี่โต ห้าโต เออ นะ ปลาดุกยักษ์นะเฒ่า หกโตตาทองว่ะ เออ งมบ่หอยตาทองบ่เอา ตาทองปล่อยไว้ถ้ากิน ตาเสริมเอาไปเฮือนเลย เออ
แต่เรามักแท้แน่นอน
พี่น้องเราเอามาให้เด้ <laughs> ปลาดุก เออ เออ
โอ้ ก็มันมีแต่จังซี่เนาะ
บ่จ่อเดี๋ยวยี่ มีตัวใหญ่ๆ อยู่ เออ เอาปล่อย เออ
เอาปล่อย ปลาหยัง
ไผก็ปลาคอสินั่น
ปลาหยัง
ปลาคอ
คือว่าเป็นปลาหยัง
ไผ ปลาคอ ปลาคอ
ปลาคอหยังจังปลาหยัง ให้เอาปล่อยมา เอาตัวปล่อย
มา มา ยายพลอย
อ้าว
จับแล้วเอามาขังไว้แล้ว ต้มเป็ดซะ <laughs> แบ่งพี่แบ่งน้องคนละโต สองโต ยายก็สิจบคลิปเด้อพี่น้อง เอาปลาในสระไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า